สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิป แนะนำวิธีการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อทีวีที่เป็น smart นะครับ ที่มีบลูทูธในตัว กับตัว soundbar นะครับ อันนี้ลูกค้าสอบถามมาเยอะ ก็ทำคลิปแนะนำให้เลยนะครับ ลูกค้าต้องใช้ทั้งรีโมททีวีและรีโมท soundbar นะครับ ทั้งสองอย่างนะครับ พอเรา เปิดเครื่อง soundbar มาแล้วนะครับ ลูกค้าให้ลูกค้ากดคำว่า pairing นะครับ
ก็กดปุ่ม pair ของรีโมท soundbar ได้เลยนะครับ แล้วตัวหน้าจอ soundbar ของเราก็จะขึ้นคำว่า บี ที Pairing นะครับ
ไปตั้งค่าที่ตัวทีวีนะครับ แล้วก็ลงมาที่เสียงนะครับ เอาพุทเข้าไป นะครับ แล้วกดโอเคเข้าไปนะครับ มันจะมีสัญญาณเสียงให้เราเลือกนะครับ ว่าเราจะเลือกช่องต่อแบบไหน แต่ตัวนี้ บลูทูธได้เราก็สามารถเชื่อมบลูทูธได้เลยนะครับ มันจะได้สะดวก ไม่ต้องไปต่อสายยุ่งยากนะครับ ก็เลื่อนลงมาที่บลูทูธ นะครับ เลื่อนลงมาที่บลูทูธแล้วก็กดตกลงเข้าไปนะครับ ตัวทีวีกำลังก็จะทำการค้นหา soundbar นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราก็ทำการ จับคู่นะครับ จับคู่คือกดคำว่าตกลงเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ตกลงอีกครั้งนะครับ เสร็จแล้ว ง่ายมากนะครับ ก็ตกลงเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง เชื่อมต่อแล้วนะครับ อันนี้ลูกค้าก็สามารถปิดแล้วก็ออกจากเมนูนี้ไปได้เลยนะครับ ส่วนขั้นตอนการเล่นก็ลูกค้าก็ไม่ต้องใช้รีโมทของ soundbar อีกแล้ว ใช้รีโมทของทีวีตัวเดียวนะครับ สามารถบังคับ soundbar ได้เลยนะครับ จะเข้า YouTube จะอะไรก็ ใช้งานได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้มีแค่นี้แหละครับ ถ้าลูกค้าไม่เข้าใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับผม